รีวิวตกแต่งรถตู้แบบ VIP Toyota Commuter เรียบหรูสวยสง่าแบบเครื่องบินโบอิงน้ำหนักเบา ดีไซน์สวยหรู ให้ความรู้สึกเหนือระดับตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวขึ้นรถ มาพร้อมกับเบาะ Luxury King Grand VIP แบบ 9 ที่นั่ง แบบปรับเอนนอน มีที่พักเท้าแบบดันน่อง เบาะแถว 2 มี 3 ที่นั่ง เบาะใหญ่นั่งสบาย หลับสบายตลอดการเดินทาง เบาะแถวสุดท้ายมี 4 ที่นั่ง 9 ที่นั่งแบบถูกต้องตามกฎหมายขนส่ง เบาะด้านหน้าแต่งทรงใหม่ ใหญ่ นั่งสบาย ไม่ปวดหลัง คอนโซลอเนกประสงค์สไตล์โมเดิร์น เรียบหรูแบบลงตัว เข้ากับยุคสมัย มาพร้อมที่วางแก้ว มาพร้อมที่ชาร์จมือถือ และที่วางแก้วน้ำ ระบบแอร์ไมโครบัส เพิ่มความเย็นทั่วคัน 200%หมดปัญหาแอร์เย็นไม่ทั่วคัน เพิ่มพื้นที่สัมภาระด้านหลัง ด้วยรางสไลด์อเนกประสงค์ ให้พื้นที่ได้กว้างกว่าเดิม ปูพื้นลามิเนตเกรด A สวยงามทำความสะอาดง่าย ผ้าม่านรางคู่อเนกประสงค์ กันความร้อนจากแสงอาทิตย์ ชุดเครื่องเสียงจอ Android 10 นิ้ว Hi-Net เร็วแรงประมวลผลไว มาพร้อมกับจอเพดานหลังขนาด 17 นิ้ว HD ของดีคา สนุกสุนทรี ด้วยโรงหนังเคลื่อนที่บนรถ Toyota Commuter พร้อมที่ชาร์จแบตเตอรี่ขนาดเล่นมือถือ เพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องมองถอย
Music licensing reimagined.
มุมกว้างถอยง่ายเสริมลุคให้โดดเด่นด้วยล้อแม็กยาชิโลดะขนาด 16 นิ้ว แข็งแรงทนทานสวยเท่บาดใจ ลูกค้าท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักสอบถามมาทาง inbox ได้ที่ MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่น เราพร้อมให้บริการ คันไหนๆก็ไป Marvin แชมป์เครื่องเสียงรถยนต์แห่งประเทศไทย แชมป์เอเชีย 3 สมัย เราไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่เราขายทั้งคุณภาพและบริการ